โบเมลดาคือใคร
เราไปงับแขนเขาทำไมเราคิดถึงเขามากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ฉลามมันชอบงับคุณไง
อืม เออ
ชอบคุณงับ
หรือว่ายังไงมันรักเขาจนอยากกิน
แล้วถ้ามันทำได้ก็กลืนกินไปเลย
เออ
ทำไมความคิดถึงมันจุกอกมากเหรอมันต้องแบบ
อืม
ความคิดถึงมันจุกอกแบบแทบจะล้นออกปากนอนตะแคงยังไม่ได้เลยมันจะไหลออกหู
ไงเลย ไหลออกหู
ทำไมรู้
อะไรวะ โบแล้วจริงๆคือปกติเราชอบหมั่นไส้อะไรเขาอยู่แล้วเหรอหรือแบบหมั่นเคี้ยว
มันเป็นหมั่นเคี้ยวโบชอบหมั่นเคี้ยวคนแบบชอบอย่า
เออ เออ
งเงี้ย
กัดตรงไหนของเขาเป็นพิเศษ
5 4 3
เลยเหรอ
สามสองกัดตรงไหนของเขาพิเศษเช่นแบบแขนกล้ามไหล่หรืออะไรเงี้ย
2 ส่วนใหญ่ก็งับได้แค่แขนละค่ะพี่
เออหูเคยงับไหมงับหู
งับหูไม่ได้เดี๋ยวเจ็บ
จริงๆมันไม่ได้เจอกันนานขนาดนั้นเลยป่ะหรือว่า
อ๋อ
มันก็2 อาทิตย์ค่ะแล้วมันก็ ห่างกันเพราะว่าเขาอยู่อิตาลีเราอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยด้วยเวลาที่กลางคืนกับกลางวันมันไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ก็จะคุยกันยากใช่แบบเลยตื่นเช้าปกติตื่นมาก็จะ
อ๋อ อืม
morning เขาก็ต้อง morning กลับอะไรเงี้ยแต่นี่เป็น
เออ
morning แล้วก็รอไปสิบ่ายโมงบ่ายอะไรก็
เออ
afternoon กันไป
ใช่ afternoon
ก็เป็นพิธีกรไปก่อนคุยคนเดียว
ใช่เป็นคุยเดี่ยวครับ
เออ
เขามีอะไรติดไม้ติดมือมาให้เราไหม
มีค่ะเราฝากซื้อกางเกงไปฝากซื้อของไป
แล้วเขาซื้ออะไรมาให้เราไหม
ซื้อมาให้สิต้องซื้อมาให้
อ๋อมีของ มีค่ะมีรองเท้ามีอะไรอย่างเงี้ยให้บ้างใช่
อ่าถูกอกถูกใจ
โอ้โหชาม
นี่
ชามเลยเอาให้ห้อง
ไอ ไออย่างวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
เออ
ค่ะ
ก็ยังหวาน
ฮะ
ก็หวานก็ดีแล้ว <laughs> ยังหวานก็ดีแล้ว
เออ ก็คือวาเลนไทน์คือตอนแรกอเล็กประกาศว่ายินดีรับงานเพราะว่างทั้งคู่
ครับ ใช่ใช่
รอกันจนวินาทีไหนถึงแบบตัดสินใจเออไปกินข้าวกันเถอะ
อ๋อไม่มีงานเหรอ
จริงๆไม่มีงานอ่ะ
เออ
ก็งงเหมือนกันทั้งที่คู่เราก็น่ารักเกินต้านทานเออ
นี่เออ ข้างหลังบอกก่อนก็ได้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวพูดให้ประโยคนี้
ใช่ เนาะเออ
เออ
พูดอีกรอบได้ไหมคะ
เออจริงๆอ่ะคู่เราควรจะมีงานนะคู่เราก็เป็นคู่ที่น่ารัก
ใช่ไหมคะเออ
เออ
อ่ะรอวันแรงงาน
จริง
<laughs> โอ้โห
ๆจริงๆอ่ะทำได้แล้วก็เป็นคนขายของเก่งด้วยแบบพูด
นี่
present แบรนด์พี่จะเก่งไม่ถ้าอยากรู้ว่าได้ขนาดไหนลองจ้างดูนะคะ
เออ เออ วันนั้นไปก็เลยไปกินข้าวกัน
กินข้าวค่ะ
เออมีแลกของกันด้วยใช่ไหมฮะ
แลกของค่ะแลกของก็โบให้ดอกไม้พี่เล็กก็ให้ดอกไม้แต่เป็นดอกไม้ใส่กล่อง
ก็เขาบอกว่ามีเป็นร้อยดอกเลยจัดให้เรา
ใช่จัดมาเลย100 ดอก
<laughs> เป็นยังไงล่ะร้อยดอกเขาบอกว่าเรารู้จักทุกดอกเลยว่าดอกนี้เป็นอะไรดอกนั้นเป็นอะไร
จริงๆอะรู้จักค่ะแต่ว่าเป็นคนความจำไม่ค่อยดีพี่เล็กก็จำชื่อได้มากกว่าแต่โบจะรู้ว่าอันนี้คือเป็นตระกูลเดียวกันอันนี้เป็นอะไรเราชอบดู
เออ เออเออทำไมชอบดอกไม้ครับโบ
จริงๆมันเป็นขนาดนั้นเหรอวะ
เออเป็นคนชอบดอกไม้มากๆอยู่แล้ว
เออเอาพูดให้มันติดกันอย่าเว้นนานเออ
อ๋อ ดอกไม้ชอบมากๆเพราะว่าเห็นแล้วมันชื่นใจเพราะบางทีเราอยู่
เออ
แบบอยู่ในปูนอยู่ในตึกอะไรอย่างเงี้ย feel เหมือนดอกหญ้าในป่าปูนอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เราก็เลยจะรู้สึกว่าแบบ
feel สาวพัดถิ่น
ใช่ใช่เป็นลูกจ้างเงินน้อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า นี่
จ้า
อืม
จะเพล
โอ้ยลำบากเท่าไรบ่ยัน
เออตาดาดาตา
ใครจะจ่ายอ่ะ
เออ
ลิขสิทธิ์เนี่ย
อันนี้โทรไปหาช่องนะ
เออ
เออเออ
อะโบแล้วตอนเขาให้ดอกไม้มาปุ๊บเห็นบอกว่าเขาตั้งใจทำให้เราแบบทำมาเป็นเดือนเลยเหรอออกแบบมา
น่าจะประมาณนั้นมั้งคะเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดเราสักเท่าไหร่แต่ว่าร้านนี้เหมือนต้อง
เออ
request ไปค่อนข้างพิเศษเพราะว่าส่วนใหญ่เขาทำกรอบเล็ก
เออ
ใช่จะเป็นช่อที่เราซื้อมาแล้วเอาไปอบแห้งต่ออะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อแล้วตอนนี้เอาไปไว้ไหนฮะกรอบดอกไม้
อยู่ในห้องนอน
เอาไว้แบบให้ดูต่างหน้า
ใช่
สั่งได้เลยเหรอ
น่ะต่างหน้า เขายังอยู่
ยังอยู่ยังมีลมหายใจ
ต้องแปล
ไม่ก็ดูไงเวลาแบบไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ให้รู้สึกว่าเขาอยู่ข้างกายตลอดเวลา
อยู่คนละบ้านอยู่คนละบ้านใดๆเอ่อ
ใช ก็เปิดประตูมาก่อนนอนก็แบบสวัสดีอเล็ก
ปึ๊บ เออ
ดอกเยอะเชียว
<laughs> ดอกไหนเหมาะกับอเล็กที่สุดที่โบชอบ คิดว่าอยากจะให้เขา
อืม ดอกที่เหมาะกับพี่เล็กเหรอคะน่าจะเป็นเดซี่มั้งคะเพราะเขาคือความสดใสของโลกใบนี้
เออ ว้าว
อืม
หวานเกิน
อะไรนะ
ไปต่อไม่ถูก
แล้วเราไม่ได้ทำอะไรพิเศษให้เขาเหรอให้ดอกไม้อย่างเดียว
ก็ให้ดอกไม้แล้วก็ทำตัวเป็นคนที่น่ารักของเขาไปเรื่อยๆ
ก็พอ
เออแต่หลายคนมองว่าเราเป็นคนขี้หึง
เออ
เอาหึงดิมันก็ต้องหึงอยู่แล้ว
แฟนเราอะเนาะ
ถึงแม้กระทั่งอาหาร
เออ
พี่
สเต็กเรายังหึงเลย
ไม่หึงอาหารก็ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ค่อยชมเรา
อ่าอ่า
เออ
เขาจะชมอาหารอย่างเดียวเลยลูกเดียวเลยเห็นอาหารปั๊บโอ้ยสวย
เออ
เบบีดูสิสีมันสวยเนาะสวยหน้าตาดีมากอะไรเงี้ยอุ้ยอร่อยอะไรเงี้ย
เออ เออ
เออแล้วเราอ่ะไม่สวยไม่อร่อย
แล้ว ก็ลองเงยหน้ามาชมบ้างดิ
เออ
ลองพูดบ้างดิว่าสวยอะไร
เออ อาจารย์ก็เคยบ่นกับเขา
โอ้จำ
ออกในคลิปออกใน vlog เลยนะที่เราบ่นนะว่า
หรอแล้วเขา
ใช่
เธอเป็นใคร
ไม่แต่คำนั้นน่ะมันตลกที่บอกว่ากลับบ้านไปต้องคิดถึงแน่ๆเลย
อ่ะ
คิดถึงอาหาร
ใช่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 
เออ
อ๋อ
มันเลยดูแบบอ่ะเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วอะไรเงี้ย
เกินไปละ อันนี้มันข้ามเส้นละไม่โอเคโบไม่
ใช่แบบ
เออ
โอเค
โบไม่ไหวละโบขอพูดตรงๆ
เออ
ก็เลยจัดการอาหารไปซะ
ใช่ก็เลยจัดการกินหมดเลย ไม่ต้องให้เห็นกันไปเลย
แต่ ก่อนที่เธอจะกินเธอก็ดุเขานะ
ดูมัน
ค่าโทษ
ต้องฆ่าโทษ
เธอชื่ออะไร
เออ
เธอชื่ออะไรเธอเป็นใครมาจากไหนบอกมาสิ
อ่า
เออ
แต่เขาฟังเราไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขามาจากต่างประเทศ
อ๋อต้องสื่อสารภาษาอังกฤษอย่าง
อ๋อ
ใช่แบบ sorry who are you
เงี้ยเหรอ
เออ
จริงๆ
where are you from
เออจริงๆถามจริงอาการนี้มันเป็นคนเดียวก่อนหรือว่ายังไง
เออ
เคย
ไม่เริ่มอยากรู้แล้วเนี่ยส่วนตัว
เออ
มันเป็นอาการของลูกคนเดียวค่ะพี่
เออ
มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ อ่าแล้วพี่เล็กก็เข้าใจไหมพี่เล็กก็เข้าใจไหมกับสิ่งที่เราแสดงอยู่อะ
หมอตามบ้างไหมโบช่วงนี้ หมอตามไหม
ฮะเขาเข้าใจไหมก็เข้าใจหมอตามไหมก็มีบ้าง
เออ เออ แล้วอะไรเขาอึ้งไหมกับการที่เราบอกหึงอาหารนะโบเมลดาหึงอาหารนะ
หนูว่าเขาชินนะเพราะว่าเป็นบ่อย
แต่เขากอดปลอบใจเราแน่นเลยเนาะ
เออ
มันเป็นคอนเทนต์ มันก็ต้องแซงว่ารักกันหน่อย
เออ
เออ
ดิ
ต้องแสดงว่ารัก
ไม่คอนเทนต์หรือว่าจริงๆเราต้องการอยู่แล้วเรารู้ว่าจุดหมายปลายทางผลลัพธ์มันเป็นยังไงเราก็เลยทำเป็นแกล้งเออหึงอาหารสักหน่อยวันดีคืนดีเดี๋ยวก็หึงรถหึงกล้อง
อย่ามาจีเนียดมากได้ปะ
ใช้ข้ามไปเลยฉันดักคอนเทนต์ไว้ก่อน
อย่ามารู้ทางฉัน
มันก็เป็นผลพลอยได้
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้โบบอกว่าเขาไม่ค่อยชมเราสวยน่ารักแต่ส่วนมากเขาก็เห็นพูดนะว่าหนูน่ารัก
เออ เออ
ออกสื่อ
หนูสวย
เขาจะพูดออกสื่อค่ะแต่ว่าในชีวิตประจำวันจะ
เออ
ไม่พูด
ไม่สักเท่าไหร่คือเหมือนมองแล้วก็ยิ้มแล้วก็จากไป
อ้าว
อืม
เราอยากให้เขาพูดต่อหน้าเหรอว่า
ใช่พี่พูดบ้างเหอะ
อ้าวแต่การพูดออกสื่อเขาก็ดูเป็นเจ้าของเจ้าของแล้วนะ
โห สื่อก็เข้าใจอยู่เพราะมันก็ต้องพูดให้ถูกต้องมันก็ต้องแบบ
เออ
เออ
ชมแหละเขาจะบอกไอ้โบหุ้ยขี้เหร่ไม่ได้
เออ
เขาพูดกันไม่ได้เขาต้องบอกน้องสวยครับน้องอะไรอย่างงี้ครับ
เออ
แต่เขาดูอินกับความรักมากเลยนะดูแบบโอ้ผู้ชายข้างรักเวลา
เออ
อ่ะก็ได้
อ่า
แต่
ใน
เออ
อยู่กับเราไม่ดูเออ
ตามสื่อ ก็น่ารัก
อ๋อก็คือฝากบอกตรงนี้ไปว่าอยากให้พูดต่อหน้าบ้าง
ชมบ้าง
ลองพูดมึงดิกลับมาพูดดูดิ
เออ
อ่า
ไม่แล้ว moment เวลาเขาอยู่กับเราเขาไม่มี moment ถ้าสมมติเขาอาจจะไม่ชมเขาอาจจะมี moment อย่างอื่นให้เราหรือเปล่า
โหคิดนานไม่มีหรอก คิดนานขนาดนี้
ห้าสี่สาม
ดูคิดนานมาก
ก็ มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ถามหนูจะเป็นคนถามมากกว่าวันนี้โบสวยไหม
เออ
อื
อ๋
อย่างเงี้ยใช่
ม
อ
อยากให้พูด
มันก็มีแค่
แล้วก็ตอบว่า
มันแค่มีแค่ใช่กับไม่
สวยวันนี้สวย
อืม
เออ
ไม่มีคำว่าไม่ค่ะพี่มีคำว่าสวยเท่านั้น
เออ
เออไม่รับความเห็นต่างเนาะ
ใช่ค่ะไม่รับไม่รับ
ในประโยคคำถามไม่ต้องการคำตอบ
no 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 no
อีกเรื่องหนึ่งเอาไปดิ
เออเอาสิประเด็น
อ๋อ
ช่อดอกไม้อะงานแต่ง
อะไรเมื่อกี้
ได้สุดได้รับดอกไม้งานไอ้
อะ
เออ
ที่งานแต่งอีกแล้ว
อ๋องานแต่งของเพื่อนค่ะที่ตราดใช่ก็
ที่ตราดที่ตราด อืม
ตลาดหรือตลาด
ตราด
จังหวัดตราด
ตลาด
ตราด
ตรา
ไปแต่งอะไรที่แผงปลา ตลาด
อ่ะไป
ตลาดดิ
ตราด <laughs> ไปแต่งที่ตราดก็จริงๆอะโบไม่ได้เป็นคนรับดอกไม้ได้นะแต่เป็นเพื่อนรับได้แล้วก็ส่งต่อเพราะคนที่รับได้อะคือแต่งงานแล้ว
เออ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเขาก็เลยโยนให้เรา
เพราะจริงๆแล้วมันเป็นแผนเราไม่ได้อยากได้ช่อดอกไม้อยากได้ทอง
อุ้ยมีทองด้วยเหรอ
อ๋อ มีดูมูลค่ากว่า
รางวัลที่นะ มีทองแล้วพอเราอะไรเสร็จแล้วเอ้ยเดี๋ยวเสร็จแล้วแบ่งกันนะเว้ยแบ่งกันแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งราคาเราหลังจากนั้นก็เจอหน้ากันแล้วก็บอกเอ้ย
เออ อืม
ทองมันเท่าไหร่วะตอนเนี้ย
เออ
โอ้โห
บอกเลยว่าไม่ได้หน้าเลือดเลย
เออ
ก็ดูราคา แบ่งคนละ500
อ๋อแบบเขาแจก
<laughs>
แจกเป็น feel
เบา
เออ
แจกเป็น feel
0.6 กรัมอ่ะ
เออเออ
ก็แซวเพื่อน บอกว่าโหเราก็ตั้งใจเลยคนละหมื่นคนละ5,000ปะเนี่ย
เออ
เออ
คุ้มค่าซองแล้วเนอะ
500 ค่าทองคุ้ม
500 บาท เออรู้สึกไงแบบพอคนมาได้ดอกไม้เขาบอกว่าเราเป็นเจ้าสาวคนต่อไป
ๆเนาะต้องเตรียมแต่งละ
เออนี่แหละ
เราเชื่อตรงนี้ยังไงบ้าง
เป็นไปไม่ได้
เพราะว่า
เป็นไปไม่ได้ยัง27อยู่เลยขอสัก30ก่อนได้ไหม
อ๋อ
อ้าวแต่พวกเกตบอยเขาบอกว่าคู่เราก็น่าจะเป็นคู่ต่อไปนะ
อืม
ใครบอกนะ
เออ
เก
บอยพี่
เก๊
ตบอยเจม
บอย
พี่บอย
จี
พี่เกดพี่บอยเขาบอกว่าคู่อเล็กไปก่อนเลย
เพอเจอร์
พูดอะไรไม่มีแก่นสารเนาะ
โห
อย่าให้เห็นนะ
ใหญ่เห็นว่า แต่งก่อนนะ
หมายถึงเห็นเธอคุกเขาคุกเข่านะ
แสดงว่ามีคุยไว้แล้วว่า30แต่งแน่
คุยค่ะต้องคุยให้ชัดเจน
เออ30เท่าไหร่ได้ถาม
เออ
แต่คนก่อนก็คุยมา
ไหม
ไม่ต้องเล่า
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเล่าเอาตรงนี้
อ๋อเอา
เอาตรง
เออ
ปัจจุบัน
นี้
เอาคนปัจจุบันดิ
หยอกหยอกหยอก
อ่ะล้อเล่นค่ะ
อ่ะหยอกเล่นหยอก
เออ
ค่ะ
เล่น
เอาคนปัจจุบันเนี่ยยังไงคุยว่า
มันต้องคุยให้ชัดเจนไงว่าวัยที่เราสมควรจะแต่งงานเมื่อหมดวัยที่เราสมควรจะแต่งงานมันควรจะเป็นเลขสัก30อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
มันถึงจะเหมาะมาควร
เราไม่ระบุหรอเหมือนเวลาเขาเราไปขอพรอะไรพวกเนี้ยเวลาเขาต้องระบุให้ชัดเจน30เท่าไหร่ไม่ใช่โผล่มา39โบ
โอ้โห ไม่ต้องใช้งานแล้วมั้ง ไม่ต้องมีอะไรละ
ก็คือ 30เป็นต้นไปนี่คือหนูพร้อม
30ก็ควรแล้วแหละ
เออ
ฉันควรจะแต่งได้แล้ว
แล้วเคยถามความพร้อมมาเล็กไหมเขาพร้อมไหม
ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะคะจริงๆอ๋อค่ะณตอนนี้ก็พี่เล็กก็
อ่ะพูดเลยค่ะ
น่าจะพร้อมพอสมควรแหละค่ะ
เออ
ด้วยได้จากคำที่เขาพูดกับพี่ๆอะไรเงี้ยเขาบอก
อ๋อ
เออ
เขาอยากแต่งอะไรเงี้ย
นี่อยากมีลูก
แต่เขาไม่ได้พูดให้ชัดเจนว่าอยากแต่งกับใคร
ไม่ระบุอีกแล้ว
ยังไม่ระบุ
อีกแยะ
เออเออ
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนเราอ่ะไม่ว่ายังไงก็ตามวินาทีหนึ่งมันก็เปลี่ยน
เออ นี
อ่ะ
่
ถ้าก่อนเลข3เราโอเคไหม
เอาเลข3ก็ขอเล่นๆก่อนก็ได้แบบ
ขอไว้ก่อนได้
สวมเล่นก็ได้
เออ
แล้วมันมี
คือเราพร้อมยิ่งกว่าเขาอีก
เคยไอ้นี่ไหมคุยตกกันไหมเรื่องมีลูกเพราะเห็นเล็กบอกว่าเล็กอยากแต่งงานมีลูกมีครอบครัว
คุยกัน ฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากมีค่ะ ก็กลัวถ้าแบบอายุมากเกินไปกลัวจะมีลูกยากเหมือนกันเพราะสมัยนี้แบบอาหารการกินเลยมันทำให้มีลูกยากกันหมดเลยอากาศเกิดอะไรเงี้ย
เออ เนาะ เออเออ
เกี่ยวไหมวะ
เกี่ยว
เกี่ยวใช่
บางทีส
ไปฝากไว้ก่อนไหมไปฝาก
ติอะไรมันก็ทำให้เราไม่ค่อยมีลูกด้วย
ใช่
ไข่ไว้ก่อนไหมลูก
ฝากไข่
เอ้ยไม่ใช่ฝากไข่เออถูกแล้ว
ถูกแล้ว
อเล็กฝาก
ถูกแล้วเออ
เออ
โบ
โบ
ฝากไข่
หนูไง
20กว่าฝากทำไมเราเขายังไม่ฝาก
ฝากต้องฝากตอนนี้จะแข็งแรง
ไม่แต่ คนฝากสัก25ก็เยอะ
หรอ
ใช่เดี๋ยวนี้เขาเป็นอย่างนี้หมดแล้ว
ใช่เพื่อความสมบูรณ์
แต่ว่าแอบกังวลเรื่องเวลาที่เขาฝากกันเขาจะต้องมีจิ้มเข็มใช่ไหม
อ่าทำจิ้มเข็ม
อืม
แล้วอาจจะบางคนไข่เยอะก็คือบวม
บวมนิดนึง อืม
อ๋อ
อืม
คุณพี่ฝากหรือยังไข่
ไม่ อันนี้ก็
<laughs> เขามีอยู่แล้วติดตัว
โดนจิ้มเหมือนกันอันนี้ก็โดนเข็มจิ้มเหมือนกัน
เรียกว่าไม่ต้องฝากเรียกว่ามีติดตัว
อ๋อ
เออ
ไม่ขนาดไม่รู้ยังศึกษามาขนาดนี้เลย
ศึกษาเพราะว่าคนรอบตัวไปฝากไข่เยอะมาก
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ที่ไหนสนใจก็บอกได้นะคะ
ก็ได้
อ๋อ
ขายงานอีกแล้ว
อีกแยะ
<laughs> เออ
ใช่รับรีวิว
รีวิวไปเลย
ฉ่ำๆอยากมีแหละอยากชอบเล่นกับเด็กค่ะแต่เด็กที่เป็นเด็กไม่ใช่
ก็คืออยากมีลูกเหมือนกัน
เด็กที่เกินเด็ก
เออเออ
มันเคย
อ่าอ่าอ่า
ยังไงวะเด็กที่เป็นเด็ก
เห็นเด็กเกินเด็กไหม
อ่าเข้าใจ
อ่าอ่า
มันจะแบบโอ้โหอายุเท่าไหร่วะเนี่ย3 ขวบแต่ไป10แล้วอะไรเงี้ยชอบเด็กที่ยังเป็นเด็กอยู่อะไร
อ๋อ
อ่าอ่า